終わりね。
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับ นี่อาจจะเป็นคลิปที่หลายคนรอคอยนะครับ เรามาพบกับคอนเทนต์เคลียร์อบิสใหม่ด้วยทีม สี่ ดาวนะครับ และเป็นทีม สี่ ดาวสายฟรีด้วยนะครับ บอกเลยว่า ทึ่งอยู่ว่าทำได้ยังไงนะ เพราะอันนี้เป็น ไอ ดี แขกรับเชิญเจ้าประจำของเรานะจริงๆไม่อยากจะเรียกว่าแขกรับเชิญแล้ว เป็น ไอ ดี ประจำช่องเราไปแล้วนะ ก็คือคุณโซบีนั่นเอง ที่วันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ Build Create มากๆในการเคลียร์อบิสนะ คือแน่นอนทีมชาติ National อย่างเงี้ยเซียงหลิง Xingqiu เบนเน็ตมันเคลียร์ได้อยู่แล้วเนาะมันมันไม่ได้ยากนะอบิสรอบนี้เนาะแต่ว่านี่เลยนะอันนั้นท้าทายไม่พอนะเขามาด้วยสองทีมนำเสนอนะหนึ่งนะฮะก็คือทีมเซียงหลิงเบนเน็ตนั่นแหละยืนพื้นแต่ว่าเราจะใช้ Sayu แทนนะกับบาบาร่านะเออดูประหยัดดีนะแล้วก็อีกทีมนึงเนี่ยเราจะเอา Xingqiu ไปเล่นทีมนั้นแทนนะเป็นทีมเทเซอร์ full team นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการแนะนำทีมเหมือนเดิมนะ ทีมแรกที่เราจะใช้คือทีมนี้นะครับและทีมที่สองคือทีมนี้ อันนี้ก็เป็นทีมเทเซอร์แบบคลาสสิกเลยแต่ว่าเราจะเอาทีมเทเซอร์ลงห้องที่เป็นบอสด้วยอ่าปกติทีมเทเซอร์ทีมเนี้ยเขาจะเอาลงห้องที่มีมอนเยอะๆเพราะว่าสายฟ้ามันจะชิ่งไปชิ่งมาใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเอาทีมเนี้ยไปเล่นห้องล่างที่เป็นบอส บอสสองชั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มาดูกันว่าจะผ่านได้ยังไงนะครับก็แน่นอนเดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการที่ไล่ดูแต่ละตัวเขาปั้นมายังไงก่อนเนาะแล้วก็ ให้ดู footage จริงนะในการเล่นนะตัวที่บรรยายประกอบไปด้วยนะสนุกแน่นอนนะคลิปนี้นะก็อื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะก็ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เพื่อติดตามคอนเทนต์เกม Genshin Impact ต่อไปได้นะครับจริงช่วงนี้เนี่ยมีหลายๆเกมใหม่ๆเข้ามานะที่ผมได้ไปลองเล่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เกมเนี้ยคือดีที่สุดอยู่ดีนะเออเอออาจจะมีคลิปเปรียบเทียบเกมที่ไปเล่นมาลองให้ดูเดี๋ยวรอดูนะแต่นั่นแหละแล้วก็ขอฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่หนึ่งนะก็คือ Richman Shop นั่นเองไปพบกับเขากันนะครับขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลยหรือสามารถเติมที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวกและกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์เลือกแพ็คที่ต้องการสแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันทีมีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับมาเริ่มกันด้วย Sayu ตัวแรกนะครับ Sayu เนี่ยคอนเซปต์ของช่อง ไอ ดี เนี่ยก็คือเล่นเป็นสาย อี เอ็ม นะเพราะเราต้องการจะปั่น มอนสองสามตัวเนี่ยปั่นให้มันติดกระจายเนี่ยกระจายกันไปกระจายกันมานะเพราะฉะนั้นเวลามีมอนมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันจะทำแบบนั้นได้นะแล้วก็เสริมด้วย damage วนๆของบาบาร่าที่เปิดเปียกแล้วก็เออเซียงหลิงที่เปิด burst อยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดาบก็คือใช้ Rain Rain Slasher อันนี้ได้นะแต่ว่าใครที่ไม่ได้เอาอันนี้เนี่ยใช้ดาบสามดาวอีกอันนึงได้นะมันจะมีดาบสามดาวที่บวก อี เอ็ม เนี่ยใช้ได้เช่นกันนะครับ artifact เนี่ยเป็นเซตสีลมแน่นอนนะครับแล้วก็โอ้แอบมี artifact สีม่วงสี่ดาวด้วยนะ ที่บวก อี เอ็ม หมดเลยนะครับก็เข้าใจว่าอาจจะเพราะว่าไม่มี ไอ้ห้าดาวที่เป็น อี เอ็ม นะก็เลยก็เลยต้องใช้อันนี้นะ แล้วเป็นนาฬิกา อี อาร์ นะ นาฬิกาเนี่ยใช้เป็น อี เอ็ม ก็ได้นะ อันนี้เจ้าของไอดีบอกว่ามันเนี่ยมันมีแค่อันนี้นะ ก็เลยใช้อันนี้แทน จริง อี อาร์ ก็ไม่ได้แย่นะผมว่า burst มันมาเร็วขึ้นด้วยนะ เพราะ Sayu burst เนี่ยก็มีประโยชน์อยู่ heal ได้ด้วย ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรนะ artifact ก็เนี่ยขนนกบวกศูนย์ด้วยซ้ำ <laughs> อันนี้น่าจงใจใส่มานะเนี่ยขนนกบวกศูนย์เนี่ย แล้วก็ดอกไม้บวกสิบสามนะครับ เป็น Sayu ซี สอง นะ ไม่ใช่ ซี หก นะ ถ้า ซี หก มันอาจจะแรงขึ้นนะครับ มันจะมีแบบเพิ่ม damage ของ burst อะไรเงี้ยนะ แล้วก็พรสวรรค์เป็นหนึ่งสี่หก ก็เอาจริงไม่ได้เยอะนะ คือหลักๆก็เวลแปดสิบก็ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกันเอาจริงถ้าจะเน้น damage กระจายก็เวลเก้าสิบก็ได้ คือมันไม่ใช่ตัวหลักนั่นแหละ เออ แต่ให้ดูว่าปั้นมาเท่านี้เนาะ ทีนี้ตัวต่อไปเบนเน็ตถืออเมโนมานะดาบ craft นะ สายฟรีเลย แล้วก็ใส่เซต Noblesse เป็นถ้วย damage ไฟ นาฬิกา Energy Recharge แล้วก็หัวเป็น crit rate นะครับ เป็นเบนเน็ตที่ไม่ได้เน้น heal แดงเท่าไหร่ แต่เน้นว่าแบบอาจจะมีทำ damage เสริมได้ด้วยนะ Energy Recharge ร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นดาบอันนี้ไงใช่ไหม ดาบมันไม่ได้บวก Energy Recharge ดาบมันบวก Attack นะครับ ก็เลยอาจจะดู อี อาร์ น้อยหน่อย แล้วก็เป็นเบนเน็ต ซี ห้า นะ อันนี้เต็มเลยโอเบนเน็ตนี่ดูเต็มเลยอะเบนเน็ตเต็มเลย เซียงหลิงถือ The Cash แล้วก็ให้ดูทีละชิ้นนะ เป็นถ้วยไฟนะที่โอ้โห crit damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โกงเหมือนกันนะเนี่ย นาฬิกา Attack เปอร์เซ็นต์นะครับผม crit damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Energy Recharge สิบหกเปอร์เซ็นต์ขนนกนะ Energy Recharge สิบหกเปอร์เซ็นต์ crit rate สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห artifact โกงมาก ดอกไม้นี่ดูจะดูจะโกงน้อยสุดแต่แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยคือมีประโยชน์ทุก stat เลยนะจริงก็ถือว่าดีมากเหมือนกันแค่ว่ามันอาจจะไม่ลง crit แต่มันไปลง อี เอ็ม เนี่ยก็มีประโยชน์ แล้วก็หัวเนี่ยก็โกงเหมือนกัน โอเค stat โดยรวมของเซียงหลิงตัวเนี้ถือว่าสูงมากนะ Energy Recharge สองร้อยสิบ crit rate หกสิบสอง crit damage หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นตัวหนึ่งที่ปั้นแล้วคุ้มที่สุดแล้วนะครับ แล้วยิ่งใน Abyss รอบเนี้ยผมแบบผมคิดว่าเซียงหลิงคืออย่างที่ขึ้นปกรีวิวดีคลิปที่แล้วอ่ะ เป็น god เลยอ่ะ กลับมาเป็น god อีกครั้งหนึ่งอ่ะ แบกได้หมดอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ปั้นกันเอาไว้นะ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมตกปลาหาหอก The Cash นะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เช่นกันนะ มีคลิปย้อนหลังทุกเรื่องอ่ะ yelan ก็มีคลิปย้อนหลังไปดูได้นะห้า ห้าข้อควรรู้เกี่ยวกับ yelan นะ ผมคิดว่าคลิปนั้นก็ค่อนข้างดีเลยนะ ไปลองย้อนดูกัน ประมาณนี้นะ เซียงหลิง ซี หก อัพ burst เวลเต็มนะ กูบ้าไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะ แล้วก็บาบาร่า บาบาร่านี่คือเวลห้าสิบเลย ผมคิดว่าเอามาแค่สมุดมังกรเอามา buff เซียงหลิงเฉยๆอะเฮ้ยแต่ artifact เยอะอยู่วะ บาบาร่าไม่ได้อัพเวลเยอะแต่ว่า artifact โอเคนะ เลือดหมื่นแปดอ่ะ อันนี้คือทีมแรก
いつになったらお姉ちゃんみたいに。
ทีนี้ทีมสองก็อ่าซูโครสเวลเก้าสิบนะครับ Sacrificial Fragment ขัดสาม ใส่เซตสี่ลมที่เป็นนาฬิกาสี่ดาวนะ อาจจะสลับไปให้ Sayu ไปเนี่ย อี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็ประมาณนี้นะ พรสวรรค์ไม่ได้อัพด้วยซ้ำเป็นแบบซูโครสทั่วไป เอ่อต่อไปฟิชเชล ถือซิงเนตขัดสี่อ่ะอันนี้ถือเป็นอาวุธที่ดูค่อนข้างแพงเหมือนกันใน ไอ ดี นี้เพราะว่ามันขัดสี่เลยนะหลายๆ ไอ ดี อาจจะไม่มีนะแต่ก็ใช้ของที่แรงที่สุดได้ฟิชเชลเนี่ยใช้ธนูใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีอันเนี้ยก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ฟิชเชลเนี่ยเป็นตัวสี่ดาวที่ ผมว่าผมคิดว่าเก่งที่สุดตัวหนึ่งในบรรดาสี่ดาวทั้งหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยจะได้เห็นความโหดของฟิชเชลเหมือนกันแล้วก็ปั้นกันได้นะ artifact นี่ก็ปั้นโคตรง่ายเลย Attack เปอร์เซ็นต์สองเซตแบบนี้ได้เลยนะชิวๆเลยนะอย่างเงี้ยจะทำให้เราคัดออฟรองได้ดีมากๆด้วยนะดีกว่าแบบสองสายฟ้าสอง Attack อีกสองสายฟ้าเนี่ยพูดถึง ไอ ดี เก่าๆแล้วเดี๋ยวนี้ ไอ ดี ใหม่ๆเขาไม่ฟาร์มกันแล้วเซตสายฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้ดันออฟรองสุดๆได้เลยเนี่ย crit rate crit damage ก็เนี่ยดันให้มากที่สุดหนึ่งต่อสองเฉลี่ยเฉลี่ยได้นะครับ แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าใส่ Stingray เนี่ยดัน Attack ได้เยอะๆเหมือนกันเพราะว่ามีประโยชน์มาก พรสวรรค์เนี่ยเน้นเอาอันนี้นะอันนี้เวลสิบสองก็คือได้จากกลุ่มดาวสาม กลุ่มดาวสามเนี่ยกำลังคุ้มเลยผมคิดว่าฟิชเชลดาวสามเนี่ยแบบของดีเลยกำลังดีเลย โอเคนะแล้วก็เป่ยโถ เป่ยโถถือดาบปลานะขัดห้าเพิ่ม burst damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นดาบอีเวนต์นะถ้าใครไม่ไม่มีดาบนี้เนี่ยก็ใช้อะไรแทนก็ได้นะถ้าเป็นผมก็อาจจะใช้ดาบที่มันบวก อี อาร์ แทนอะไรเงี้ยสองอันเนี้ยอันใดอันหนึ่ง นะครับ ดาบใหญ่ใช้ได้หมดแหละเป่ยโถอะแล้วก็ใส่เซต emblem นะจัดเต็มนะเป็นเป่ยโถ ซี หนึ่ง เองนะ โอ้ไม่ไม่ใช่ ซี สอง ด้วยซ้ำนะอันนี้เป่ยโถ ซี หนึ่ง นะครับเท่ากับว่าไอ้ burst เนี่ยมันไม่ได้แรงขึ้นนะ แล้วก็อัพ burst เวลเก้าเอง โอเคเอาจริงค่อนข้างน้อยนะเอาจริง Attack พันห้าร้อยเอง อี อาร์ ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ให้ดูออฟลองนิดนึง ใช้นาฬิกา Energy Recharge นะครับเป่ยโถเนี่ยจำเป็นนะกับการรีพลังงานนะแต่ถ้าเราใช้ดาบตระกูลเนี่ยที่มัน อี อาร์ เยอะๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วถ้ามัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะเราอาจจะใช้นาฬิกา Attack เปอร์เซ็นต์แทนได้นะครับอันนี้ก็สามารถปรับอันนี้ได้นะ ที่เหลือก็ปกติถ้วยไฟฟ้าแล้วก็หัว crit rate ฟิชเชลก็เหมือนกันนะฟิชเชลคือเน้น Attack เปอร์เซ็นต์ได้ทั้งตัวเลยฟิชเชลนี่ดีตรงที่ว่าไม่ได้ใช้ อี อาร์ ด้วย Attack เปอร์เซ็นต์ เอ่อถ้วยสายฟ้าแล้วก็หัว crit rate นะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย Xingqiu อิวอิวนั่นเองนะ เอาจริงเนี่ย Xingqiu ซี สอง นะ ไอ ดี นี้นะจะเห็นว่ามันแรงใช้ได้นะ มีคน inbox มาคุยกับผมในเพจว่าเออเนี่ย yelan ใส่อาวุธประจำตัวเนี่ยทำไมแรงพอๆกับ Xingqiu เลยพี่อะไรเงี้ย เอาจริงมันก็ไม่ได้แรงกว่ากันเยอะนะถ้าเกิดแบบ ซี ศูนย์ นะผมคิดว่า yelan เนี่ยมันจะตีออกห่างจาก Xingqiu ถ้าเกิด ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ยิ่งกลุ่มดาวเยอะ yelan จะเก่งกว่าแบบชัดเจนแต่ถ้าใครจะเปิดแบบ ซี ศูนย์ แล้วมี Xingqiu แล้วแล้วมีตัวแปะน้ำแล้วอะ ก็เอาจริงพูดเลยไม่จำเป็นนะฮะอันนี้ Xingqiu ถือเฟลเนียสขัดขัดสาม ใส่ emblem จัดเต็มเช่นกันนะฮะพรสวรรค์อันนี้เวลสิบ เอ่อ crit rate crit damage เยอะนะแล้วก็ Energy Recharge ก็ค่อนข้างเยอะเช่นกัน โอเคก็ครบแล้วนะแปดตัวนะสองตี้นะ ประมาณนี้เลย ก็เห็นว่าเป็นตัวธรรมดาธรรมดาที่แบบกลุ่มดาวก็ไม่ได้เยอะด้วยนะไม่ไม่ใช่ดาวหกด้วยนะ คือถ้าเป็น ไอ ดี ลากอยผมทำคอนเทนต์แบบเนี้ยอาจจะอาจจะไม่ได้เพราะว่าสี่ดาว ไอ ดี ผมมาพวกเนี้ยคือดาวหกหมดแล้วไง แต่ ไอ ดี เนี่ยดีเพราะว่าแบบมันเนี่ยดาวสองดาวหนึ่งดาวสามเงี้ยมันแปลว่ามันมันสำหรับผมคือมันจับต้องได้นะครับซูโค้ดดาวศูนย์อย่างเงี้ย เนี่ยมีมีแค่เซียงหลิงตัวเดียวที่ดาวเต็มที่เหลือคือแบบดาวแหว่งๆเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละก็คือตัวอย่างที่ดีนะโอเค เราเห็นการปั้นหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดู footage การเล่นจริงกัน ไหนดูซิว่าจะโหดขนาดไหน โอ้ได้ buff เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะน่ะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ buff อวิทไม่ได้เพิ่มโจมตีอะไรเลย และเบนเน็ตครับวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งก่อน โอ้นี่มันเทคนิครวบดอกไม้ เหมือนที่เคยทำก่อนหน้านี้ เรา Sayu หมุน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 เฮ้ย เฮ้ย หมุนชุดเดียวดอกไม้ตายหมดเลย คืออะไรอ่ะ โอ้ มันแรงขนาดนั้นนะ อ่าเติมพลังงานก่อนเติมพลังงานก่อนอ่ะเบนเน็ตฟาดไป เอาเสียงหลิงมารับอ่ะเอาครบแล้วครบแล้วทุบบ าบาร่าเปิดเปียกเสียงหลิงเปิดหอก โอ้ไม่ไม่ต้องกด burst นี่หว่าไม่ได้กด Q เลยเน้นหมุนอย่างเดียวเอาหมุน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 โอ้โห อ้าวทำไมมันหยุดเร็วอ่ะเอากด burst heal แล้วอ่ะ เอาเบนเน็ตมาฟาดต่อเอาเสียงหลิงฟาดต่อเอายังตายไม่หมดยังตายไม่หมด ยังแรงไม่พอ เอาเก็บพลังงานใหม่อ่ะ burst อีกรอบหนึ่งเบนเน็ตนี่มันทุบแรงกันนะเนี่ย เบนเน็ตทุบทีแล้วแบบเมื่อกี้สองหมื่นเก้าอะไรเงี้ยใช่ไหม ใส่ผมต้องเปลี่ยน artifact เบนเน็ตเป็น เติม damage บ้างแล้ว โอเคเหลืออะไรเนี่ยเหลือกิ้งก่ายักษ์สองตัวเอากิ้งไปวู้ฮู้ วู้ฮู้ ต้องหลบด้วยปะเนี่ยใช่ไหมถ้าโดนทุบตอนกิ้งนี่คือน่าจะกระเด็นปะ ไม่เคยเล่น Sayu ใน Abyss เลยเอาจริง เอากิ้งหมดแล้วเบนเน็ตฟาดใหม่โอ้เซียงหลิงพลังงานน้อยมากเลยอะทำไงอะ ทำไงอะ โอ้เติมพลังงานอย่างเดียวเลย Energy Recharge สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เอาหน่อยอะ เบนเน็ตตบให้เซียงหลิงอย่างเดียวเลย คือถ้าถ้าไม่มีเบนเน็ตนี่เซียงหลิงก็เล่นไม่ได้จริงๆนะเนี่ยนะ เนี่ยดูดิ พลังงานไม่ขึ้นเลยเอามาแล้วมาแล้วเปียกก่อน อ๋อต้องเปิดเปียกจะได้ระเหยด้วยไงต้องบาบาร่าเปิดเปียกจะได้ติดระเหยนิดหน่อยแล้วก็ Sayu ก็ปั่นไป โอ้ปั่นอย่างมันน่ะโอ้โหปั่นอย่างมันน่ะ เอามาดูอีกห้องหนึ่งใช้เวลาไปก็ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะใช้เวลาไปเมื่อกี้น่าจะนาทีครึ่งพอดีหรือเยอะกว่านาทีครึ่งอีกนาทีกับห้าสิบวิเลยนะ มาดูห้องนี้กันเจอหุ่นยนต์ตัวเดียวอ่ะเปิด burst ทีละตัวฟิชเชลนะครับ Xingqiu ซูโครส แปะไปคือตี้เนี่ยแบบดูดู damage ใส่หุ่นนะ มันมันแรงเหมือนกันนะ Xingqiu ดาบน้ำทีละ สามพัน ได้อยู่นะถ้าติด cri เมื่อกี้ เป่ยโถเนี่ยจะไม่แรงมาก damage ตี้เนี่ยมาจากฟิชเชลกับ Xingqiu เป็นหลักเลยผมคิดว่านะ แล้วก็มีซูโครสที่ช่วยลดต้านธาตุให้ เป่ยโถนี่เปิด burst ซูโครสตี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  กด E สองที โห ดาบน้ำต่อเนื่องมาก ดาบน้ำต่อเนื่องมาก นี่เจอเปิดโถฟันไปที ฟิเชลนะ ฟิเชลต้องเอาเอ้ย ไอ จี เด้งครับ ไอ จี เด้งครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ไอ จี เด้งก็ได้เหรอ โอเค โอเค ไอ จี เด้งระหว่างตีหุ่น โอ้ นี่เห็นว่าเวลาเหลือแล้วก็เลย เลยแบบ เก็บพลังงานปะเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ไม่ ไม่กด Q สักตัวเลย โอ้ บริหารเวลาด้วยนะ เหลือไว้ห้องถัดไป ไอ้ย่าทันด้วยอ่ะ ตีเนี่ยอาจจะเพราะห้องสองมันมีแค่หุ่นสองตัวไง แล้วก็คือเอาจริง damage จากฟิชเชลที่ใส่ artifact เป็นโจมตีสองอัน แล้วก็ Xingqiu ที่ใส่เป็น emblem อี อาร์ สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ ก็ทันเฉยเลยนะเมื่อกี้นะ ห้องนี้เป็นตัวโล่น้ำแข็งเยอะแยะเลย เบนเน็ต เบนเน็ตต้องทุบแล้ว เบนเน็ตต้องทุบแล้ว โอ้ เบนเน็ตรอ รอ slime โดดมารวมกันก่อนนี่
バーバラ。
นี่เซียงหลิงโคตรชอบห้องเนี้ย โล่น้ำแข็งใช่ไหม ปั่นให้หมด ปั่นให้หมดเลย
の術。
อือหือ อือหือ นี่ปั่นต่อ โห ตำแหน่งพอดีเป๊ะเลย คำนวณไว้ปะเนี่ย โอ้โห รอบนี้ Energy มาครบ เพราะว่ามอนตายหลายตัว คือพลังงานมันอยู่ที่มอนเยอะมากนะ ถ้า ถ้าสู้บอสอย่างเงี้ย
師匠の技を食らい
พลังงานไม่เด้งเงี้ย โอ้โห เล่นยากกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นมอนเยอะๆเนี่ย ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเซียงหลิงนะ โอ้ แล้ว Sayu เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามัน มันสามารถเอาหอกเซียงหลิงอะพุ่งหามอนโดยที่เราไม่ต้องกด dash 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 ตามไปบางทีอะก็ดีนะเนี่ย แล้วก็ทำ damage แบบทีละเท่าไหร่อะเมื่อกี้ พยายามมอง damage ตัวที่เป็นธาตุลมอยู่ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เยอะมากเมื่อกี้นะ โห เบเนตทุบเมื่อกี้สามหมื่นแปด ไม่ได้ติดระเหยด้วยนะ หรือติดระเหยวะ อุ้ย กด E หมื่นแปดเลยเหรอ โอ้โห แรงกว่า yelan ผมอีกอะ <laughs> แรงแรงกว่า yelan กด E ผมอีกอะ อะไรวะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่า yelan ตัดเชือกแรงนะ ผมเบเนต E แรงกว่านะฮะ โอเค เบเนตถือดาบอะไรนะ เบเนตถือฟาโวนี่หว่าใช่ไหม โอ้ย เอาเรื่อง
黒き翼よ。
ไหนมาดูห้องนี้เลย ฟิชเชอร์บินเข้าไปก่อน Xingqiu กด Q แล้วก็ฟัน เปิดโถฟัน กด Q ซูโครตีตีตีเนี่ย ดูดิ Xingqiu ดาบน้ำทีละเนี่ย ไม่ ไม่คีประมาณพันกว่า คลีประมาณสี่พัน สี่พัน ก็เท่าๆกับ yelan ผมนะ แบบที่ไม่ได้ buff อะถ้า yelan ผมได้ buff จะประมาณห้าพัน แต่ถ้าไม่ได้ buff จะแค่ประมาณสักสามสี่พันเหมือนกัน อันนี้ซูโครครับ dash หลบ โอ้โห มีการโชว์ iframe โอ้โห
は
โชว์ความเทพ
夜の
iframe ด้วยเมื่อกี้ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะกด Q หลบแล้ว โอ้โห dash หลบ ไม่ธรรมดาจริงๆ ตีต่อแล้วเวลาหนึ่งนาทีทันไหมเนี่ย เลือดมันลดช้าเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ค่อยๆนะ ตีนี้แบบสม่ำเสมอ
団体
ค่อยเป็นค่อยไป หืมเอาดินี่สะท้อนเอาเปิดโถมากันดาบด้วยโอ้โห skill play ล้วนๆถ้าเป็นลาก่อยนี่แตกไปแล้วนะฮะตายไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเนตี้เนี่ย burst มาดูซิจะหลบไงรอบนี้โอ้รอบนี้กด burst หลบรอบนี้กด Xingqiu หลบ เออเอาซูโคตีต่อตีต่อสนุกสนุก โหทันนะเนี่ยทันชิวๆเลยอะ เนี่ยเรื่องมันจะหมดแล้วเนี่ยอัดกำแพงไปเรื่อยๆเนี่ย นี่นี่นี่ซูโครส Xingqiu ซูโครสต่อดาบน้ำลงไม่หยุดอะโอ้โหนี่มัน yelan ห้าดาวเนี่ยเอาไม่ใช่ yelan สี่ดาว นี่ yelan เวอร์ชันสี่ดาวเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย โอ้มันดูแบบมันดูเหลือๆเลยนะเอาจริงมันไม่ได้ดูลุ้นมากเลยอะมันเหลือตั้งเมื่อกี้เหลือตั้งเท่าไหร่สิบวิป่ะ
や。
หรือว่าอบิสมันง่ายขึ้นวะทุกคนใครใครคิดว่าอบิสง่ายขึ้นคอมเมนต์มาหน่อย <laughs> เอาใหม่มาเวนเน็ต เวนเน็ตพื้นไฟ เหมือนเดิม combo เดิม มาดูดิระเหยเท่าไหร่ เออพยายามสังเกตตัวเขียวๆอยู่ประมาณสามร้อยนะที่เห็นเขียวๆอ่ะสามร้อยหกร้อยเอง แต่ว่ามันรัวๆไงมันสามร้อยหกร้อยรัวๆมันก็อาจจะเติมเติมได้อยู่แหละ โอ้โห
風向
แต่มันได้แปะลมตลอดข้อดีก็คือมันมันลดต้านด้วย อาร์ติแฟค สีลมตลอดด้วยนะ ไม่หายแน่นอน โอ้เซียงหลิงชุดเดียวไอ เซียงหลิง burst รอบเดียวคือผ่านห้องบนของอบิสชั้นสิบสองห้องสามแล้วอะ โอ้โห
みんなを守るから。
เนี่ยรอบเดียวไม่ตายเอาอีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ว่าอีกรอบเนี่ยก็แป๊บเดียวเองเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
熱々です。
ตายหมดแล้วสองตัวเลย เร็วนะน่ะโอ้โหเซียงหลิงเบนเน็ตอะมันมันแรงทั้งคู่เลยอะ อ่ามาต่อห้องล่าง
黒き翼よ。
ฟิเชอร์บินเข้าใส่เหมือนเดิม อัดเข้าไป ผมชอบมาเลยไอ้อบิสที่เป็นบอสเนี่ยมันเหมือนมันมารับ damage เราดี <laughs> แบบเราจะเล่นเตี้ยอะไรก็ได้แล้วเราก็แบบใส่ไปเลือดเยอะๆใส่ไป
ろくさんゼロはち
คอนเทนต์ปกติมันไม่ได้ไง
姿を。
เนี่ยเลือดเป็นล้านเลยไอ้หุ่นเนี่ย โอ้โหนี่ตีตั้งนานลดไปหน่อยเดียวเอง อ่าอีกชุดหนึ่งอะตีเข้าไป
安全距離
ตีเข้าไป
確認。
คือตี้นี้จะว่าเล่นง่ายก็ง่ายแต่ว่าเล่นยากก็ยากนะเพราะมันต้องคอยหลบการโจมตีบางอย่างเนี่ยแดนหลบแน่เลยโอ้โหเนี่ยโอ้โหแดนหลบอย่างเนียน แดนหลบแล้วคิวต่อฟิชเชอร์คิวต่อ เวโถฟันต่อซูโคสแปะไปแล้วมันมี damage ที่ได้จากการที่นกฟิชเชอร์มันยิงเสริมตลอดเลยอ่ะโอ้โห นี่ขนาด damage เปิดโถมันไม่มีชิ่งนะ damage เปิดโถไม่มีชิ่งนะ
断罪。
เนี่ยโอ้โหฟิชเชอร์นี่ตัวดีเลยอ่ะตีเนี่ย อืมเอาเว้ยเปิดเปิดแยกล่างแล้ว แต่เลือดยังลดไปไม่ถึงครึ่งหลอดเลยทันไหมเนี่ย เอาเจอตัวถุงอะไรอีกอ่ะ เฮ้ย นี่มันจงใจยืนใกล้ไอตัวบอสให้ให้ไอตัวลูกมันก็แบบมุดมาตรงนี้นี่หว่า
黒き翼よ。
อันนี้ผมสงสัยว่าถ้าเกิดมันไปแบบ
吸引テスト開始。
มันมันไปอยู่ที่ตัวรถถังแทนอ่ะมันมันจะทำอย่างนี้ได้ไหมแต่เนี่ยสังเกตว่าเขาอ่ะจงใจดึงไอตัวเนี้ยมุดมาใกล้ๆเพื่อให้เนี่ยเห็นปะต่อเนื่องมากเลยตีตัวนี้เสร็จปุ๊บหันมาตีบอสที่มันล้มต่อได้เลยอ่ะ
安全距離。
เออเว้ยปกติผมไปสู้ไกลๆตลอดเลย <laughs> ผมก็เลยเห็นความแตกต่างนะ เนี่ยแล้ว burst ทุกอย่างอัดต่อได้เลยแล้วบอสตอนที่มันล้มแบบเนี้ย
式ユニット
ต้านทานมันจะน้อยลงนะมันจะโดนทุกอย่างแรงขึ้น
超拡散形態。
เนี่ยไอ้ดาบ Xingqiu เนี่ยขึ้นห้าพันเลยเนี่ย ห้าพันเลยอะ โอ้แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยอะไรอีกสี่สิบวิเอาไง เอาไงดี ซูโคสตีต่อ เอาเปิดโถ Energy มาพอดี Energy ดูโอเคมาเลยสองร้อยนิดๆทุกตัวนะ ก็ก็จะเห็นว่าไม่ต้องถึงสองร้อยหกสิบก็ได้ <laughs> แบบรีวิวไอดีคลิปก่อนหน้านั้นที่แบบ
吸引テスト開始。
เป็นไอดีบ้า อี อาร์ ประมาณสองร้อยนิดๆอะผมว่าโอเคนะ ผมว่าแบบมัน balance ดีอะไม่เยอะไป ไม่งั้นมันเสีย attack ด้วยไง เนี่ยโอ้โหพอดีเป๊ะเลยครับ ประมาณสิบวินะ damage มาต่อเนื่อง เคลียร์พอดีนะ ครบถ้วนนะ โอ้ว้าว สรุปอบิสมันง่ายหรือเขาเขาโหดวะเนี่ย ก็จบไปนะสำหรับ footage สามชั้นนะก็จะเห็นว่า เฮ้ยมันมันได้เว้ย ตี้เนี้ยก็โอ้โหเบเนตเซียงหลิงนี่ยังแบก Sayu ก็สนุกสนุกกิ้งไปกิ้งมา <laughs> โอ้มันแรงเพราะบาบาร่าด้วยแหละผมว่าบาบาร่ามันมีสมุดมังกร buff ให้ใช่ไหมแล้วก็อีกตี้หนึ่งก็โอ้โหเน้นความสม่ำเสมอซัดไม่หยุดเลยนะเออเจ๋งดีนะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางได้นะ วิธีก็คือเราสามารถเอาตัวตี้ที่อันเนี้ยในคลิปเนี้ยเอาไปจัดตามแล้วก็ปรับปรับเปลี่ยนบางตัวได้อย่างเช่น ถ้ามีตัวน้ำที่เก่งกว่าบาบาร่าก็ใช้แทนได้ มีตัวลมที่เก่งกว่า Sayu ก็ใช้แทนได้ มี yelan ก็เอามาเล่นแทน Xingqiu อีกตี้หนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยแทนแทนได้นะลองปรับปรับมียาเอะอยากเล่นก็เอามาแทน
ランララ
เปยโถได้ในห้องหลังนะครับ
ランラララン。
ก็น่าจะเป็นแนวทางให้ได้อยู่ ใครได้อะไรจากการดูเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ จะได้ให้เจ้าของไอดีเนี่ยเขาชื่นใจด้วยนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครที่มี footage แบบนี้อีกเนี่ยก็เสนอมาได้นะครับ มีคนที่ส่ง footage ของอบิสรอบเก่ามาเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่มันใกล้หมดละ ก็เลยแบบไม่ทันทำทำไม่ทัน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะอยู่กับเราอีกสักพักเลยก็ใครที่ผ่านอบิสด้วยตีแปลกๆ ด้วยตัวอวยบางตัวแบบ amber หรืออะไรลิซ่าอะไรเงี้ย ก็ก็ส่งแบบ inbox มาในเพจ Lakoi Play ได้นะครับ จะได้แบบเอามา จัดให้แบบนี้เลยแบบคลิปนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อยเพลย์ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายอู้
みんな、頑張ってね。